สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนตอนนี้ผมก็เลเวล 30 แล้วก็เริ่มที่จะผ่านด่านไม่ไหว วันนี้ผมก็เลยจะมาสุ่มกาชายูซึนะตัวละครสายสถานะแถมยังมี skill ตีหมู่ มาดูกันว่าผมจะเกลือหรือมือทอง แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป 1 ล้าน sub ด้วยนะจ้า สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming เนี่ยแน่นอนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม yggdra chronicle เนี่ยครับแน่นอนหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปคือผมเลเวล 30 เนี่ยตอนนี้คือเลเวล 30 นะ แล้วก็ทีมผมเนี่ยเริ่มจะผ่านด่าน 3 ดาวไม่ไหวแล้วเนี่ยเพราะว่าผมจะหาตัวละคร 3 ดาวมาแทนเจ้าตัวนี้เนี่ยเพราะตัวเนี้ยมันเป็น 2 ดาวอยู่ใช่ป่ะผมก็อยากได้ตัวละครที่ตีหมู่แล้วก็แบบเป็นสาย buff สายสถานะนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาทำการสุ่มนี่ ผู้ปกครองสายเฮียบยูซึนะเนี่ยมาดูกันว่าผมจะมือทองหรือว่าผมจะเกลือนะครับแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป 1 ล้าน sub ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ช่องเราเนี่ยครับมีระบบสมาชิกเพียงเดียว 20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครก็พลาดคอนเทนต์ฟีฟาย Roblox One Punch Man Bleach yggdra chronicle และเกมต่างๆอีกมากมายนะครับสามารถสมัครมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติกเกอร์ได้เท่ใช้เลยนะครับขอบคุณครับมาครับนี่ผมก็มีตั๋วเฟียเอ้ยตั๋วเฟียอะไรล่ะตั๋วฟรีเนี่ยครับ30 ครั้งนะครับเดี๋ยวจัดตั๋วฟรีไปก่อนเลยฟึบ เพชรคือคริสตัลผมมีประมาณแบบเป็นหมื่นนะทุกคน ฟึบนี่ไงกดเข้าไปโชว์หนึ่งทีก่อนฟึบมาดูนะผมจะมือทองหรือเปล่าฟึบกดข้ามไปเลยนะเฮ้ยได้ตัวทองอย่าบอกนะผมได้ยูซึนะเลยอะแต่ว่าเป็น2ดาวไม่น่าใช่นะฟึบไม่ใช่นี่ครับตัวนี้เป็น โนระนี่ครับแต่ว่าเป็น2ดาวนะซึ่งไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการนะผมก็จัดต่อไปเลยนะครับฟึบมา ฟึบแล้วก็รอกดข้ามนะมาดูว่าผมจะมือทองหรือเปล่าจัดไปนะครับ โบ๊ะรอบนี้ผมว่ามีความเป็นไปได้นะเพราะว่ามันเป็นนาฬิกาสีรุ้งนะนี่เป็นไงนี่บอกแล้วดูฟึบยูสนะไปยูสนะยูสนะยูฉันชื่อยูสนะเย้ เย้20 ใบ20 ใบต่อฟรีได้ยูสนะ โอ้โหมือทองเป็นไง20 ใบเท่านั้นนะครับตั๋วฟรีด้วยนะโอ้ยแล้วก็ได้มารูๆด้วยตัวนี้ผมว่าผมจะปั้นยาวนะเพราะมันสายแท้งที่ดีนะ คือแบบมอบโล่ให้กับทั้งทีมได้นะตัวนี้เป็นตัวดีนะครับแล้วก็ผมได้เศษเอาไปปั้นได้พอดีนะถือว่า work นะครับ เดี๋ยวจัดต่อไปเลยผมจะเอา4 ดาววันแรกเลย เดี๋ยวผมจัด4 ดาวเลยมาไหนๆแบบว่ามือทองแล้วก็เอาสุดไปเลยนะครับฟืบดูฟุบกดข้ามไปนี่ได้ไหมรอบนี้ไม่ได้นะครับได้เป็นสีทอง2ตัวนะครับก็ ใช้เอามาดันเศษได้นะเพราะเป็นการสุ่มกาชาครั้งแรกของผมเหมือนกันนี่ครับไปปึ๊บเดี๋ยวผมขอยูสนะอีก1ตัวนะทุกคนนะหรือไม่ก็เอา10,000 เพชรหมดไปเลยนะ <laughs> เอาให้หมดไปเลยนะฟืบมาฟืบคอยดูได้ปะไม่ได้นะแต่ว่าได้สีทองเยอะจัดนะครับได้สีทองเฮ้เป็นไงได้ตัวใหม่มาด้วยนะครับถือว่าโอเคจัดต่อไปเลยฟึบ ขอแบบ4ดาววันแรกอ่ะผมอยากรู้เหมือนกันว่าแรงหรือเปล่าจะผ่านด่านแบบว่า3ดาวได้ไหมนะเพราะตอนนี้เริ่มแบบว่าจะกินเวลาไปหลาย turn เนี่ยก็คือบางด่านเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดคือจะต้องผ่านภายใน5 turn เนี่ยบางด่านผมก็รอดไป7 turn อย่างเงี้ยผมก็เลยไม่ไหวเนี่ยผมก็เลยจะมาทำการแบบว่าสุ่มตัวใหม่เพื่อมาปั้นลงทีมนั่นแหละเฮ้ยเนี่ยรอบเนี้ยยูซึนะแน่นอนนะโอ้โห10,000เพชรผมเหลืออีกบานอ่ะดูปึ๊บนี่ยูซึนะ อุ๊ยเดี๋ยว แป๊บนึงนะปุ๊บยูซึนะปะ ยูซึนะยูซึนะ ยูซึนะเย้ได้มาอีก50เศษนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะว่าต้องใช้กี่เศษนะถึงจะทำ4ดาวได้นะเดี๋ยวผมเอา4ดาววันแรกเลยนะครับทุกคนปึ๊บขออนุญาตแป๊บนึงเนี่ยขออนุญาตมาเช็คที่เอ้าไม่เช็คที่หน้าตัวละครไม่ใช่มาหน้าที่หน้าอัญเชิญ มาที่หน้าตัวละครก่อนนะครับแล้วก็ขออนุญาตเลื่อนมาที่ยูซึนะนะยูซึนะนี่ยูซึนะอ่ะ ก็คือถ้าเราจะเลื่อนขั้นจะต้องใช้อีกหูย อีกเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ยอีกเยอะอยู่นะแต่ผมเหลือคริสตัลอีก 6,000 เนี่ยก็ต้องใช้ประมาณ2ตัวนะไม่รู้จะออกหรือเปล่านะ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับมายูซึนะเน้นๆเลยนะจัดไปปึ๊บ ปุ๊บดูรอบเนี้ยยูซึนะแน่นอนปึ๊บมา ดู มือทองอีกบ้างรอบเนี้ย ไม่ทองนะ <laughs> มือไม่ทองนะ ปึ๊บโอเคข้ามไปต่อเลยปึ๊บเอาจนหมดอ่ะผมจะเอาจนหมดนะครับดูถ้าเป็นสีลุ้งแบบสีลุ้งเนี่ยคือชัดเลยนะครับคือเราได้แน่นอนนะยูซึนะนะปึ๊บแต่ไม่ลุ้งคือเราไม่ได้เห็นไหมผมเริ่มสังเกตออกกันนะผมเริ่มสังเกตได้แล้วคือไม่ได้โอเคจัดต่อปึ๊บมา ถ้าเป็นสีลุ้งคือใช่ ลุ้งมะ ไม่ลุ้งนะไม่ลุ้งไม่ได้นะ ไม่ลุ้งไม่ได้นะโอเคไม่เป็นไรไปต่อ ชึบ ชึบไปต่อ ฟุบมาเท่ากับน่าจะได้ประมาณ2รอบนะ แต่ผมขอ ถึง ไม่ได้4ดาวก็ขอแค่ใกล้เคียงก็พอนะให้มันใกล้เคียงอ่ะไม่เป็นไรผมจะได้เอาเศษตัวไปปั้นตัวละครนี่ครับผมอยากได้เศษตัวละครไม่ใช่หรอกผมจะได้ไปดันดาวในทีมผมไงตอนนี้พลังจะหมื่นแล้วด้วยทีมผมอ่ะโอ้โหไม่ได้นะหมดแล้วนะ หมดแล้วนะ หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วจริงเนี่ยผมไม่ได้แล้วนะครับไม่ได้แล้วหมดแล้วดูดิ บี้ผมหรือว่าคริสตัลเหลืออยู่600กว่านะหมดแล้วนะครับไม่ได้จริงๆนะไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็กดไปที่หน้าตัวละครเลยนะครับยัดอะไรได้ก็ยัดไปก่อนนะครับฟื้บไปที่ยูสนะก่อนเมาส์ผมไม่ค่อยดีนะครับมัน double click เองนะครับเพราะว่าผมก็ใช้มานานแล้วนะครับสำหรับเมาส์ตัวนี้นะก็ตั้งแต่เรียนปวสนะครับก็ยัดไปเรื่อยเลยนะครับอ่ะจนเวล30โอเคตอนนี้เลเวลเราเลเวล30แล้วนะครับก็ยัดไปให้หมดเลยโอเคโหแต้ม skill เราไม่พอนะได้แค่นี้นี่ครับ ปึ๊บยัดไปเนี่ยครับจะได้เลื่อนขั้นไปเลยนะปึ๊บโอเคแล้วก็เพิ่มระดับไปปึ๊บโบ๊ะ เพิ่มระดับแล้วนะครับก็ยัดต่อไปเลยนะครับปึ๊บแล้วก็เพิ่มระดับไปปึ๊บโอเคเยี่ยมแล้วก็ยัดต่อไปเลยปึ๊บโอ้ยดันสบายผมบอกเลย ดันสบายนะครับนี่โอเคเดี๋ยวไปลง อันนี้เราสามารถเปิดได้ใช่ป่ะเอาธนูโอเคเอามาอันนึงจัดธนูให้ผม1อันครับปุ๊บไปเลย ตกลงเยี่ยมอันนี้เดี๋ยวหาจากอันนี้เอานี่ครับโอเคเดี๋ยวเอาสัก10รอบแล้วกัน ฟ้าเคลียร์สัก10รอบโอเค11ไปเลยแถม <laughs> แถม11ไปเลยโอเค ปึ๊บแล้วก็ปิดไปแล้วก็กดใส่เอ้ากดใส่ไปสิพี่ชาย เดี๋ยวนะ เอ้า ทำไมมีเลือกได้แล้วก็ไม่บอกผมล่ะโอเคติดตั้งไปแล้วก็อันนี้นี่ครับโหนี้เลือกได้ไหมเลือกได้เปล่าได้ไม่มีนะเลือกไม่ได้นี่ครับอันนี้นะ เลือกไม่ได้ก็ต้องหาอย่างเดียวนะครับโอเคไป ปึ๊บ ปึ๊บนี่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ครับปึ๊บได้ไหมโอเคได้ค่ะฝั่งนี้3อันโอเคจัดไปเลย จัดไปนะครับฟ้าเคลียร์จัดไปเอ้าลืมกด10รอบ <laughs> ลืมกด10รอบเนี่ยครับโอเคมา คือผมมั่นใจแล้วรอบนี้แหละกดขั้นไปเลยนะครับยืนยันโอเคได้แน่ต้องได้แหละได้โอเคปึ๊บขั้น5ขั้น5ปึ๊บเรียบร้อยเป็นไงขั้น5โหดจัดแต่เสียอย่างเดียวนะครับคือเรามีแต้ม skill ไม่พอแค่นั้นแหละแล้วก็ใส่ผู้ติดตามด้วยนะครับผู้ติดตามตอนนี้ตัวที่ผมจะเอาออกก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตดูตัวนี้ก่อนนะครับเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็สร้างความเสียหายต่อทุกๆพลังชีวิตของเป้าหมายที่เหลืออยู่ถือว่าแจ๋วอยู่นะ ตัวนี้ล่ะป้องกัน critical นะครับแล้วก็ต้านทาน critical อันนี้ boost effect ก่อป้องกันเพิ่มขึ้นการป้องกันเวทเพิ่มขึ้นนะครับ ผมว่าตัวนี้น่าจะ work นะ ไม่ดิตัวนี้สิตัวนี้นะ ถ้าฝั่งศัตรูเลือดเยอะยิ่ง เรายิ่งได้เปรียบนะครับเรายิ่งได้เปรียบนะก็เดี๋ยวค่อยหาบี้ใหม่นะครับค่อยหาบี้ใหม่แล้วก็ มาสุ่มใหม่นะครับเอาให้เป็น4ดาวนะครับตอนนี้ผมก็ได้ตัวละครมาเยอะแยะมากมายนะเดี๋ยวขออนุญาตไปปลดเส้นทางก่อนนะปึ๊บปลดเส้นทางเผื่อใครไม่รู้นะครับก็คือเนี่ยเราก็ต้องมาปลดเส้นทางนะครับแล้วก็พวก เราจะได้แต้มนะครับแต้ม skill แล้วก็เนี่ยพวกของพวก ruby พวกเหตุการณ์เนี่ยคือเราจะได้นะเดี๋ยวผมจะพาไป test นะเดี๋ยวผมขออนุญาต time skip แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะพาไป test ในด่านนะครับ มาทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการแลกเปลี่ยนเศษรับเหตุการณ์รับ ruby ที่เรียบร้อยเนี่ยตอนนี้ยูซุนะของผมก็พร้อมที่จะขึ้น4ดาวแล้วนะครับนี่ผมจะเลื่อนขั้นโชว์ไปไงปึ๊บ4ดาววันแรกครับโคตรสุดนี่ เป็นไง เรามันเอาสุดอยู่แล้วนี่ฉันหวังว่าการเติบโตของฉันจะนี่เป็นไง4ดาวครับ4ดาวครับน้องๆเป็นไง4ดาวโอ้ยพลังตัวเดียวกลายเป็น 2,000 กว่าแล้วเนี่ยตึงจัดเนี่ยตึงจัดแล้วเนี่ยดู skill ดิอัพได้ไหม ไม่ได้นะครับมาเดี๋ยวได้เวลาที่เราจะพาไป test แล้วนะครับโอ้ยมีเส้นทางขึ้นมาอีกแป๊บนึง <laughs> มีเส้นทางขึ้นมาอีกนะเมื่อกี้ผมก็เพิ่งปลดเหตุการณ์รับเส้นทางไปนะครับแต่ดีตรงที่เวลาเราทำดาวเยอะเนี่ยเราก็สามารถรับพวกพลังป้องกันพลังโจมตีพลังชีวิตขึ้นมาได้อีกนี่ครับทำให้ทีมเราเก่งขึ้นนะขออนุญาตรับ quest แป๊บหนึ่งนี่ครับมาแล้วกดความสำเร็จแล้วกดหูได้คืนมาอีก100เพชร <laughs> ตอนนี้เพชรผมเหลืออีก 1,400 นะครับเดี๋ยวได้เวลาไป test แล้วเนี่ยตอนนี้ด่านของผมก็อยู่ที่ด่าน 7.3 นั่นเองเนี่ยครับ ปึ๊บแล้วก็ไม่ต้องล็อกทีมเรากดเลือกทีมเนี่ยตัวที่ผมจะเอาออกก็คือเจ้าตัวหัวชมพูตัวนี้เนี่ยผมก็จะใส่ยูซุนะเข้ามาแทนนี่เป็นไง ตึงจัดนี่แหละทีมของผมนะครับแบบนี้เลยนะไปแบบนี้เลยนะไป ฟึบมาดูกันว่าพอเรามียูซุนะแล้วจะโหดขึ้นขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเป็นคูณ2พอนะถ้าคูณ3เดี๋ยวแบบว่าทุกคนจะไม่เห็นแบบ skill เท่ๆไงอะคูณ2ไปนะครับฟึบนี่ buff ตัวนี้ผมว่าจะใช้ยาวนะเพราะว่าเศษมันหาง่ายนะดูดิยูซุนะโหดจัดอะดูโอ้ยดูดิ skill 2ทีคือฝั่งตรงข้ามแทบตุยเย่แล้วติดอัมพาตนะครับโอ้โหอย่างโกงอะดูเห็นปะติดอัมพาตด้วยนะเนี่ยสายฟ้าขึ้นมานะครับดูฝั่งเราดูอันนี้ตัวแท้งผมนะตัวแท้งผมยืนได้อย่างนานอะผมบอกเลยนี่มันก็ไปครับปุ๊บอันนี้ก็เป็นลูกรักผมอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ buff มานะครับนี่รอเลนผมมา skill ใส่เนี่ยมาตายเป็นที่เรียบร้อย1ตัวเนี่ยแล้วก็สับเข้าไปที่แถวหลังอีก1ตัวเนี่ยฟึบแล้วก็สับมาที่แถวหน้าอีก1ตัวแล้วก็นี่ครับนี่คู่หูผมมายิงเนี่ยแล้วก็สับหัวไป1ทีเรียบร้อยตึงจัดนี่เป็นไงตายไหมยังไม่ตายนะครับยังไม่ตายนะแล้วก็เข้าสู่ turn ศัตรูนะครับ turn ที่2นะปึ๊บเข้ามาเนี่ยครับจังหวะนี้มาได้เวลาครับเพิ่ม critical แล้วก็ทิ่มไป1ทีเรียบร้อยโหดจัดโหดจัด ไปต่อเลยนะครับปึ๊บแล้วก็กดแผนที่ถัดไปปกติอ่ะเห็นไหมที่ผมบอกเนี่ยก็ต้องเคลียร์ภายใน5 turn เนี่ยคือหลังๆเนี่ยเริ่มจะยากตรงที่ด่านเราเวลาเราลงเนี่ยมันจะไม่ได้3ดาวเนี่ยเพราะว่าเราเคลียร์ไม่ได้ภายใน5 turn นั่นเอง <laughs> ผมก็เลยจะหาตัวมาแบกทีมใหม่นะอ่ะ 7.4 เนี่ยแล้วก็ผมขออนุญาตกดล็อกทีมไปเลยแล้วก็เริ่มต่อสู้นะครับมาเดี๋ยวคราวนี้ผมเอาไปคูณ3เนี่ยฟืบมาดูกันว่าจะโหดร้ายขนาดไหนแต่ผมรู้สึกว่าโหดขึ้นนะพอยูซุนะเขาแบบปล่อยเสียงอ่ะเขาแบบปล่อยโทรโข่งอ่ะคือโหดจัดเลยนะดูนะ ฟืบดูโบ๊ะโบ๊ะดูดิติดไฟฟ้าชาร์จแล้วก็โบ๊ะไปหนึ่งทีนะคือ2ทีอ่ะคือดูดิกบแถวหลังเกือบตายแล้วอ่ะเห็นปะเอาเรื่องจัดเนี่ย <laughs> ถือว่าดีนะครับเก่งขึ้นมากนะแล้ว4ดาวด้วยนะของเราอ่ะเอาเรื่องไงฟืบแล้วมอนก็ไล่ฟาดกลับมานะแล้วก็ turn ของเรานะฟึบได้เวลานะปึ๊บแล้วก็ตีธรรมดาไปแล้วได้เวลา buff นี่ buff ให้เพื่อนแล้วก็รอเลนมา1ทีหุยกบตัวหลังเกือบตายนะครับตัวหน้าโดนยิงไปครับคู่หูเราเข้ามานะแล้วก็สับไปที่แถวหลัง1ทีครับแล้วก็ยิงไปที่2ตัวหน้าครับฟืบเข้าสู่ turn ของศัตรูนี่ครับโบ๊ะศัตรูก็ฟาดสวนกลับมาเข้าสู่ turn 3ครับจังหวะนี้ยูซุนะ ulti ครับหูย buff ให้เพื่อนเนี่ย buff ให้เพื่อนแล้วก็ buff โล่อีก1ทีแล้วก็คู่หูของเราเข้ามาไล่ฟันนะครับแล้วก็คู่หูเราก็ฟันใน1ทีแล้วก็ตีไปอีก1ทีโอ้โหตึงจัดนะครับแรงจัดนะ <laughs> โคตรโหดโคตรโหดครับเป็นไง3ดาวแน่นอนอยู่แล้วได้รับของเน้นๆนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับผมก็ได้ทำการสุ่มยูซุนะแล้วก็ปั้นยูซุนะเป็น4ดาววันแรกให้ทุกคนได้รับชมเลยนะใครอยากให้ผมสุ่มตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับถ้าผมมีเพชรหรือว่ามีคริสตัลผมจะมาสุ่มให้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1ล้าน sub ด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม